พอรู้แล้วเนี่ยช็อกที่สุดเลยนะ 25 โล
ฮะ
บางคนเคยสูงถึง 25 โลถึง 30 โล
ถามไหมว่าช่วงท้องอยู่เนี่ยสามารถทำการบ้านได้ไหมเอออย่าถามพี่นะ
อันนี้เดี๋ยว
เราจะไม่มีวันได้นอนยาวอีกเลย
สวัสดีค่ะช่างแป้ง EP นี้เนี่ยนะคะเราจะมาเยี่ยมบ้านคุณแม่สุดแซ่บที่มีฉายาสั้นเสมอหูอรจิราวันนี้ก็เลยใส่สั้นเสมอ มาสู้นะคะแต่ว่าเดี๋ยวเราเข้าไปทักทายคุณแม่กันเลยดีกว่ารออยู่ข้างในบ้านแล้วมาค่ะ ประตูเขาก็เปิดรอเราเลยไม่ต้องกดออดใดๆเข้ามาเลยดีกว่าค่ะเชิญเข้าสู่บ้านอรจิราค่ะ สวัสดีค่ะคุณแม่
สวัสดีค่ะพี่แป้ง
นี่ เห็นไหมฮัลโหลค่ะสวัสดีน้องสวัสดีน้องแม่อ่ะงง
สวัสดีค่ะ นี่สวยไหมคะ สวยไหมลูก
ทำไมทำหน้าอย่างนั้นอ่ะ
โอ้
นี่ขนาดลูกแบบ10 เดือนแล้วยังแต่งตัวแซ่บอยู่เลย
วันนี้ใส่สีเดียวกันนะคะ เขียวเหนียวซับก่อนอื่นต้อง congratulation นะคะป้าแป้
ขอบคุณค่ะ
ง เย
เขินนะเป็นอะไรที่เขินเนาะแบบเย้
้ คราวที่แล้วนี่สงสัยจะบอกว่าน้องเวทมนต์ต้องแบบ ตบท้องป้าแป้งแน่เลยที่มาเยี่ยมหลังคลอดนะคะ ถึงได้มีน้อง
อะไร
แล้วนี่เพราะคราวที่แล้วเนี่ย
นี่อ่ะ
น้องเวทมนต์น่ะจับท้องนะหนมจีนก็ท้องใช
ว้ายตายแล้ว
่
มีหน้าชื่อเวทมนต์ก็คือเวทมนต์เสกเด็กใส่ท้องเดี๋ยวเราไปนั่งคุยกันไหม
เสก ได้เลยได้เลยไป
เอามุมไหนคะบ้านนี้มุมไหนดีอะ
มุมไหนดีมุมไหนตรงนี้ก็ได้เนาะ
อ๋อน้องเวทมนต์ก็นอนเตียงนี้เลยอ๋อไม่ใช่
ไม่ค่ะพี่แป้ง
เอาแล้วตอนนี้ขึ้นนอนกับคุณแม่หรือว่านอนในนี้เอ่ย
นอนกับแนนนี่ในนี้เลย
อ๋อ
จะบอกว่าคือก่อนหน้านี้เคยรักลูกมากแล้วก็ให้ลูกนอนกับเราบนเตียง แล้วมีวันดีคืนดี ตื่นมาหันไปทางซ้ายอ้าวลูกหายไปไหน
หายไปไหนตกเตียง
ตกเตียงค่ะ แล้วเตียงที่ห้องชั้นบนนะสูงอย่างนี้เลย ตอนนั้นแล้วเขาเพิ่งแบบ5 เดือน ตอนนั้นแบบใจลงตะตุ่มเลยว่าแบบ คือตอนนั้นเหมือนนางหลับ แล้วนางเริ่มจะดิ้นดิ้นร้ายๆแล้ว แล้วก็เหมือนแบบหมอนข้างตกนางก็ตกไปตามหมอนข้าง
แล้วนางไม่ร้องไม่แอะแอะ
ไม่ร้องไม่แอะเพราะว่าหลับไง แต่แบบตอนนั้นแบบแอบหัวโนโดนคุณพ่อเขาด่าสุดพลัง
ก็เลยให้มานอนตรงนี้ดีกว่า
ต้องคอกค่ะ อันนี้คือสิ่งที่ป้าแป้งต้องเตรียมแน่นอน
ก็ต้องเตรียมอะไรบ้างอะ
โอ้โห เอาจริงแล้วนะ นี่เข้าใจพี่แป้งมากว่า คนท้องเนี่ยจะเหมือนนับหนึ่งกับชีวิตใหม่ เพราะว่าเราจะไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กพี่แป้งค่ะ
ใช่
แต่ทุกอย่างต้องบอกก่อนว่าทางนี้ทางนั้นนะ เรียนรู้นับหนึ่งไปพร้อมกับวันที่เขาคลอดเลย
คือไม่ใช่ว่าไม่รู้อะไรเลยเกี่ยวกับการเลี้ยงเด็กเกี่ยวกับการท้องอ่ะเหมือนเดือนสองเดือนแรก3 เดือนแรกน้ำหนักลงเราก็แบบ
ใช่ค่ะ
ทำไมน้ำหนักลงเราก็แบบนี่กูท้องไหม
เรื่องน้ำหนักลงอ่ะมันเป็นเหมือนเรื่องของฮอร์โมน
อ๋อกินนมโชว์
เราเริ่มมีอีกหนึ่งชีวิตมากิน
มาดูดน้ำหนักเรา
ไปกับเราแล้วใช่พอเขาเริ่มโตขึ้นเริ่มโตขึ้นเนี่ยเขาก็จะกินเยอะกินเยอะมากขึ้นเลยทำให้เราค่อยๆอวบขึ้นในแต่ละเดือนของการเจริญเติบโตของเด็ก
โอเคโอ้ยมอง
ใช่ค่ะซึ่งช่วงแรกเนี่ย1-3 เดือนแรกอ่ะทุกคนจะดูไม่ออก ท้องจะเริ่มค่อยๆโตขึ้นประมาณ5 เดือนพี่แป้ง แต่บางคนผอมมากหรืออะไรเงี้ยก็ยังไม่ค่อยเห็นเหมือนกันค่ะ
5 เดือนก็ยังไม่เห็น
ใช่จะมาเห็นตอนแบบ 6 เดือน 7-8 เดือนขึ้นไปแล้วจะ peak สุดตอน8 ถึง 9 เดือนที่จะแบบน้ำหนักขึ้นอาทิตย์ละโลประมาณนี้
แปลว่าท้องหนึ่งครั้งเราน้ำหนักขึ้นได้กี่โล
โอ้โห ถ้าบางคนที่ control ตัวเองไม่ได้ หรือว่าลูกกินเยอะเป็นลูกชายหรือลูกแฝดหรืออะไรเงี้ย25 โล
ฮะ
บางคนเคยสูงถึง 25 โลถึง 30 โล
ของใบเตยขึ้นกี่โล
แต่ standard เนี่ยไม่เกิน 15 โลค่ะ ที่เป็นปกติที่คุณหมอบอกว่ามันกำลังดี เวลาไปหาหมอเราไปฝากครรภ์เนี่ยเริ่ม 3 เดือนขึ้นไปพี่แป้ง หมอเขาก็จะช่วย control เรื่องน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าเขาก็จะบอกตลอดว่าคุณแม่ห้ามทานหวานนะ เพราะว่าเขาก็กลัวมันจะส่งผลไปถึงลูก คือถ้าเราเป็นเบาหวานอะไรเงี้ยลูกก็จะอันตรายอะไรอย่างงี้ด้วยใช่ค่ะ
อ๋อแต่ว่าห้ามทานหวานสมมติเรากินผลไม้กินอะไรอย่างนี้แต่มันหวานอย่างเงี้ยเป็นไหม
ได้เอาจริงๆแล้วอ่ะได้เลยค่ะ ยิ่งทุเรียนยิ่งจำเป็นต้องกิน
กินดี วันก่อนถามลูกว่าทุเรียนทำไมกินแล้วดี
ใช่ค่ะเขาทุเรียนอ่ะมีสารเหมือนน่าจะมีเหมือนกรดลอริกหรือกรดที่ช่วยให้คนท้องเนี่ยมีความอุดมสมบูรณ์ช่วยให้เด็กอุดมสมบูรณ์ในเรื่องผิวพรรณในเรื่องสมองค่ะ
แล้วต้องกินอะไรอีก
แล้วต้องกินอะไรอีกเขาก็บอกว่าให้กินน้ำมะพร้าวจะทำให้ผิวเด็กผิวพรรณสวยใบเตยก็กินถ้าเนี่ยตอนท้องเราไม่แพ้เรามีความสุขเราอย่างเงี้ยลูกออกมาก็จะร่าเริงเหรอคะ
ไม่ อันนี้ขอถามนิดนึงตอนท้องอารมณ์แปรปรวนหรือเปล่าพี่อยากอยู่แบบอารมณ์แบบฟีดง่ายมากเลยเป็นไหม
ใบเตยอะไม่ใบเตยอารมณ์ดีน่ารักมากพี่แม่บอกว่าน่ารักกว่าตอนมีลูกเราเยอะเพราะว่าทุกคนอ่ะจะประคบประหงมเราพี่แป้งทุกคนจะแบบโอ้ยอยากกินอะไรไหมอยากทำอะไรไหมแบบไม่ต้อง
แต่พี่ไม่เป็นเหมือนใบเตยพี่จะเป็นแบบอย่ามายุ่งกับกูได้ไหมทำช่วยทำให้พี่เหมือนรู้สึกเหมือนคนปกติเวลาแบบพ่อแม่ถามแพ้หรือยังจะแบบ
<laughs> อ๋อตรวจ
เดี๋ยวนะขอถามอันนี้อยากรู้
ค่ะ
ว่าตัวเองมีเซนส์ไหมก่อนที่คนจะมาทักว่าผู้หญิงหรือผู้ชายลึกๆเรารู้สึกไหมว่าผู้หญิงหรือผู้ชายก่อนที่เราจะไปตรวจ
คือเนี่ยไม่ได้มีเซนส์อะไรเลยแต่ตั้งมั่นแห่งจิตเลยว่าลูกฉันต้องเป็นผู้หญิงเพราะนี่อยากได้ผู้หญิง
อ่า
แล้วก็พอรู้ว่าเฮ้ยเราอ่ะไม่แพ้เลยแล้วเราก็แบบค่อนข้างเปล่งปลั่งอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อ่า อ่าหิวอีกแล้วกินนมโชว์
แล้วตอนนั้นอ่ะด้วยมีความสะใจว่าสามีเนี่ยอยากได้ผู้ชายมากเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ยิ่งมั่นใจว่าเนี่ยต้องเป็นผู้หญิงแน่มึงไม่ได้แน่นอนผู้ชายอะไรอย่างเงี้ย
<laughs> ชอบชอบชอบ
แล้วพี่แป้งอะคะอยากมีผู้หญิงหรือผู้ชาย
เอาจริงๆเลยอ่ะตอนแรกที่คิดว่าถ้าฉันจะต้องมีลูกสักคนอยากได้ลูกชาย
อ่า
พอรู้สึกว่าแบบเล่นกับเด็กผู้หญิงไม่เป็นแบบ
ค่ะ
ตุ๊กตาบาร์บี้เอ๊ะเอ๊ะอย่างเงี้ยเล่นไม่เป็นแต่ถ้าแบบผลักแล้วแบบไปอะไรอย่างเงี้ยเอออันนั้นอะเห็นภาพตัวเอง
เออพี่แป้งจะค่อนข้างบอ ย <laughs> ตอนเนี้ยแม่ใบขอทายก่อนเลยว่าพี่แป้งได้ผู้หญิง
แต่ คือจริงๆได้ทั้งสองเพศแต่ก็รู้สึกว่าถ้ามีผู้หญิงอาจจะทำให้เราแบบซอฟต์ลงคือถ้าเป็นผู้ชายเราก็จากที่แมนอยู่แล้วอาจจะแมนหนักเข้าไปกว่าเดิมก็เลย
อืมอืม ค่ะ
ตอนนี้พี่แป้งกี่เดือนแล้ว
ไม่รู้
<laughs>
คือเดาว่า 11ประมาณ11วีคกำลังจะ3เดือน
เดาว่า ก็ กำลังจะสาม
อ่ะแล้วพอรู้ตอนใบเตยรู้ว่าได้ลูกสาวแล้วเป็นยังไงตบหน้าพี่แมนทันทีอ้า
โอ้ยดีใจมากกรี๊ดใช่กรี๊ดสลบแล้วพี่แมนก็คือหน้าเจือนหน้าถอดสีแบบกลัวว่าแบบ
นอตตี้อะไรอย่างเงี้ย
วันหนึ่งลูกจะมีแฟนวันหนึ่งแบบจะมีเด็กผู้ชายมาแบบพาเวทมนต์ไปนอนที่อื่นนั่นนู่นนี่อะไรอย่างเงี้ยเขากลัวไปหมด panic โดยความที่คุณพ่อเป็น
ซนมาก
คนแบบนั้นมั้งคะตอนหนุ่มๆนะคะ
<laughs> ตอนแรกที่ไม่อยาก่ได้ลูกสาวเพราะรู้สึกว่าตอนที่เราเป็นสาวๆเราแสบกับแม่เรามากเราก็กลัวว่าแบบเอ้ยถ้าฉันได้ลูกอย่างฉันฉันจะต้องไม่ไหวแน่ๆเลยอะไรอย่างงี้
ใช เลย เราจะรู้สึกได้เลยตอนมีลูกว่าวันหนึ่งที่ลูกมาชี้หน้าด่าเราหรือแบบอะไรเงี้ยเราน้ำตาไหลแน่
คนนี้เลี้ยงง่ายไหม
มีแต่คนบอกว่าเวทมนต์เลี้ยงง่ายแต่กับเราที่เรารู้สึกว่าโห ขั้นตอนของชีวิตในแต่ละวันเนี่ยมันไม่ง่ายแน่นอนเพราะว่าจำไว้เลยพี่แป้งตอนนี้นะขอให้พี่แป้งอะนอนให้เยอะๆเพราะว่าหลังจากคลอดแล้วเนี่ยเราจะไม่มีวันได้นอนยาวอีกเลยนอนยาวในที่นี้เหมือนแบบว่าเที่ยงคืนถึง
อ่า เดี๋ยวจะไม่ได้นอนเหรอ เช็ดปากก่อนเช็ดปาก
11 โมงเลยเริ่มต้นเดือนแรกที่พี่แป้งคลอดเสร็จแล้วออกมาจากโรงพยาบาลเนี่ยพี่แป้งต้องตื่นทุกชั่วโมงเพื่อเขาเหนื่อยที่สุดในเรื่องของการให้นมการมีน้ำนมก็จะแบบเป็นอะไรที่ก็จะเหนื่อยเพราะลูกจะเข้าเต้าติดเต้าเราตลอดชีวิต
อย่างเวทมนต์นี่ให้ถึงกี่เดือน
เวทมนต์เนี่ยให้ถึง4 เดือนแล้วหลังจากนั้นก็สาวน้อยก็เป็นเด็กนมผงเลยแต่เอาจริงแล้วอะบอกผ่านพี่แป้งไปเลยว่าไม่ต้องซีเรียสเลยเพราะว่า
ว่าจะกี่เดือน
นมผงก็มีสารอาหารครบแล้วก็เอาจริงแล้วเอาตามความสะดวกได้เลยค่ะ
อุ้ยหนักมากเลยนะหนูอุ้ยพี่แม
<laughs> คุณพ่อ
นสวัสดีค่ะคุณพ่อขอยืมลูกเล่นด้วยหน่อยได้ไหม นี่ตอนแรกจะมาใช่ไหมถามลูกบอกลูกแบบไปเยี่ยมบ้านได้ไหมแบบอุ้ยคุณพ่อเขาอะกลัวคนมาแบบอยู่ใกล้ลูกสาวเขามากเลยเดี๋ยวขอไปถามคุณพ่อเขาก่อนนะสะใภ้
ตกใจไหม
ไม่ตกใจ
พี่รู้ว่าพี่แป้งมี
ตกใจแต่ก็ดีแล้วอยากเห็นน้องมีครอบครัวที่น่ารัก
ใช
ใช่ไหมลูก
่
แล้วอยากได้ผู้หญิงผู้ชาย
อ่ะ เห็นไหม
เออความจริงมีอะไรก็ดีแล้วเดี๋ยวเราก็จะรู้เองว่าแบบอย่างพี่อะอยากได้ผู้ชายใช่ไหมมากเลยนะ
ว่า อืม แต่ไม่แต่ว่าคุณพ่อส่วนมากถ้าได้ลูกสาวอะจะติดลูกเพราะลูกสาวจะอ้อนโอ้ดู
ตอนนี้แค่นี้ก็ห่วงแล้วนะเพราะอาบน้ำทุกวันดูไว้เลยว่าถ้าใครมาจีบเนี่ยต้องโหตอนนี้ซื้อปืนเพิ่มเลย
อืม ใครอาบพี่แมนหรือใบเตยจริงป่ะ
พี่อาบนี่ไม่อาบ ไม่อาบ
คือบ้านนี้นะคะพี่แฟนเป็นคนเลี้ยงลูกส่วนใหญ่
เมาส์หน่อยบอกแป้งคนนี้คือ
ทำไม
working woman ชอบเล่นมือถือแล้วทำลูกตกเตียงครั้งหนึ่ง
เมื่อกี้เพิ่งพูด
คือแบบไม่ไหวอะแล้วก็โกหกพี่แม่บ้านก็โกหก
ไม่บอกใช่ไหมว่าลูกตกเตียง
เดี๋ยวจะไล่ออกอะเนี่ยไล่เมียออกคือ
<laughs> ไม่แต่เด็กๆเขามีแม่ซื้อตกไปก็ไม่เป็นอะไร
ใช่ ใช่ค่ะ
แม่ซื้อก็ไม่อยู่บ่อยหรอกหลังๆตกไปตกมา
เออ
โอเคแล้วสรุปแฟนเป็นใครเขาทำอะไร
แฟนไม่ใช่เป็นนักธุรกิจแล้วก็ไม่ใช่
อ่า
ค่ะ
คนไทยก็เลยไม่ได้จำเป็นจะต้องเปิดเผย
ใช่
อ๋อ
เข้าไปใหญ่เลย
อ๋อเป็นคนอินเดีย
เออ คุณพ่อตั้งแต่มีลูกสาวเตรียมตัวเปลี่ยนลุคไหมคิดว่าถ้าลูกโตขึ้นเป็นสาวต้องห่วงมากแน่
ลุคเดิมก็น่ากลัวอยู่แล้วนะก็ไม่เปลี่ยนหรอกแต่ว่าเราจะคิดอะไรรอบคอบมากขึ้นเดี๋ยวนี้เวลาขับรถหรือว่าออกไปใช้ชีวิตที่ไหนอ่ะมันกลายเป็นว่าแบบ เหมือนมีลูกเป็นเหมือนพระเครื่องเลยนะคือเราจะรู้เลยว่าเฮ้ยเราใจร้อนไม่ได้นะ
ๆอืม
คือเราจะเกเรไม่ได้เราจะทำอะไรไม่ดีไม่ได้แล้วแบบ leave group หมดเลยนะเพื่อนๆอ่ะเพราะว่า
อ่า พวกกลุ่มชวนไปนู่นนี่ก็คือไม่ไปเลย
ไม่ใช่กรุ๊ปพวกหนังผู้ใหญ่
ดูภาพอนาจาร
อ๋อ
กุ๊ก
Pornhub พอเราเห็นนะเราจะไม่เหมือนเดิมแล้วนะเราจะรู้สึกว่าเฮ้ยกูมีลูกสาว
อืม อ่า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 
อย่ามาวันคืนก่อนยังส่งให้ฉันดูอยู่เลย
เออ
<laughs> อยากเห็นจังเลยคลิปอะไรหรอ
จะบอกว่าเป็นคนที่พอรู้แล้วเนี่ยช็อกที่สุดเลยนะไม่ใช่เรื่องแฟนหรอกเพราะเรารู้ว่าพี่สาวมีแฟนก็มีแฟนคือเป็นธรรมดาของผู้หญิงมากๆแต่ว่าเราก็คือไม่เคยมองเลยมั้งว่าพี่แป้งจะแบบ
อย่าว่าแต่ใบเตยเลยพี่ก็ไม่เคยบอก
เป็นสาว พอมองกลับไปอะด้วยอายุและทุกๆอย่างเนี่ยพี่แป้งแบบพร้อมมากๆแล้วแล้วก็จะบอกว่าเริ่มต้นของการมีลูกอะไม่มีใครพร้อมเลยเราจะช็อกกันหมดอย่างตอนใบเตยเหมือนกันเราตั้งใจพอแต่งงานแล้วเราอยากมีแต่
อืม
ไม่คิดว่าจะเร็ว
ไม่มีใครนึกว่าจะมาเร็วไม่นึกว่าจะมาง่ายมันก็ช็อกมันมาจากการไม่ได้เตรียมตัวไม่ได้เตรียมอะไรสักอย่างเลย
ใช่
ไม่คือเอาพูดจริงๆก็คือแบบแฟนพี่หรือว่าแบบ
ใช่
ผัวนั่นแหละ
สุดท้าย
คุณสามีเนี่ยก็คือมีอายุแล้วคือ
ค่ะ
ห่างกัน12ปีเราก็คิดว่าเขาก็แก่แล้วเราก็ 36แล้วคิดว่าคงไม่ได้ง่ายๆนึกออกไหมแต่ว่าแบบบทมันจะมามันก็มาแล้วก็ข้างบนเขาคงต้องการเปลี่ยนเราเพราะว่าก่อนหน้านี้ป้างเป็นคนกินไวน์ทุกวันอันนี้เล่าสู่กันฟัง
อ่า อ่า อืม
ค่ะ
นะป้างก็เคยแบบเวลาแบบไปวัดหรือไปอะไรเงี้ยก็จะแบบขอให้เราแบบสิ่ง entertainment สิ่งเนี้ยขอให้เราตัดไปได้ไหม
เลิกกินนางน้อยอ่ะ
ทำให้เราเลิกได้โดยไม่ต้องเกี่ยวกับสุขภาพหรือใดๆนี่ไงส่งลูกมาเลย
อ่าอ่า ต้องแป้งทำได้แล้วพี่เนี่ยหนักกว่าแป้งเยอะ
ใช่
พี่เลิกทุกอย่างเลยนะเหล้ายังไม่กินเลยทุกวันนี้คือน่าจะไม่ทำไม่พร้อมทำการแสดงแล้วช่วงนี้
นมไปด้วยนมไปด้วย
ปีนะลูกหมดปีหมด
หมด
อย่างใบเตยอ่ะหมอเยือน เป็นตั้งแต่ฝากครรภ์วันแรกเงี้ยเขาก็จะบอกเลยว่าเอาจริงคุณแม่คุณพ่อทุกคนไม่จำเป็นต้องตัดความสุขที่ตัวเองมีอย่างเรื่องคาเฟอีนหรือใดๆเนี่ยวันละแก้วได้เพราะว่า
ชากินได้ไหม
ทุกอย่างได้ค่ะทุกอย่างเนี่ยจะเข้าถึงลูกแค่1%แค่นั้นเองคุณหมอเขาบอกเลยว่าเมื่อไหร่ที่แม่มีความสุขลูกก็จะมีความสุข
ตายแล้วเดี๋ยวต้องกลับไปเทไวน์
เทคนิค
No
ก่อน
แต่สำหรับพี่อ่ะพี่
ง่าย
แต่ว่ามันจะมีฮอร์โมนที่มันแบบมันจะอึนๆนะอธิบายมันเป็นความ
ๆใช่ใช่
อ่าอ่า
รู้สึกแบบอึน
มันคือช่วงแรกๆงง
ผู้ชายก็จะซวยมากเพราะว่าแบบกลับบ้านสายก็จะแบบ <coughs> ทำไมกลับบ้านสายอย่างเงี้ย
อ่า
ไม่แต่อย่างเงี้ยรู้เลยว่าแสดงว่าเนี่ย สามีพี่แป้งเชื้อดีมีสิทธิ์หัวปีท้ายปีได้เลยจะบอกให้ถ้าเขาเชื้อดี
ไม่หรอก
เอางี้จะมีอีกคนหนึ่งไหม
พี่อยากมีแต่ว่าเดี๋ยวขอดูอะไรหลายๆอย่างพี่อยากมีลูกชายคนเนี้ยอาจจะยอมไม่ธรรมชาติคนหนึ่งเพราะว่าเลือกเพศไปเลยแต่ว่า
ก็ไม่ได้หมายความว่าออกมาเป็นผู้ชายแล้วจะไม่กลายเป็นหญิงนะคะ
ถามไหมว่าช่วงท้องอยู่เนี่ยสามารถทำกันบ้านได้ไหมเอออย่าถามพี่นะ
อันนี้เดี๋ยว ตอนแรกเอาไปพูดจริงตอนที่ป้าไปตรวจตอนแรกมันมี
ค่ะได้ถาม
อืม
ภาวะมีสิทธิ์แท้ง
อืมอืม
คุณหมอก็จะบอกช่วงนี้ห้ามทำการบ้านนะคะ
อืมอืม
เราก็คิดในใจแล้วทำได้ตอนไหนหรอ
อ๋อ
ถามซิอาคำแนะนำ
เราเคยลองกันหมดแล้วหมอบอกทำได้เพราะลูกแข็งแรงแล้ว4-5 เดือนเนี่ย
อ่ะแล้วก่อนหน้านั้นไม่ได้
เราก็เป็นห่วงเพราะว่าเราก็กลัวลูก
ช่วงแรกๆก็เหมือนกันค่ะ
อ๋อ
หลุดหรือว่ากลัวหัวบุบเพราะว่าของเราใหญ่โตมากพูดเล่น <laughs> สุดท้ายแล้วเรามีนะเราเล่าเลยเราก็มาลองทำกันครั้งหนึ่ง
อืม
พอคนนี้เขา อยากมาก คือเขาพยายามแบบหนูไม่เซ็กซี่แล้วเหรอแบบต้องตะแคงแล้วก็นั่งหัวเราะกันสองคนแล้วก็บอกว่า
มันไม่ได้เลยเราสองคน
พอเหอะ
confirm กันว่าเออมันไม่ได้เลยเพราะมันกังวลมันจะทำอย่างนี้ไม่ได้ไงมันคือการกังวล <laughs> ใช่
มันขำมาแป้ง ไม่เราเล่าเรื่องจริงไงสุดท้ายแล้วเราก็มาขำมันเองแล้วก็แบบว่าเราก็บอกพอเหอะ
อย่างแต่ละบ้านอย่างเงี้ยเขาจะมีแบบผู้ใหญ่จะบอกว่าห้ามกินอะไรอย่างทางคุณแม่แฟนก็จะบอกให้กินซุปไก่ใส่วอลนัทหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ละบ้านเนี่ยมีแบบมี
กินไก่ตุ๋นไก่ดำตุ๋นดีน้ำขิงค่ะ
ทำไมน้ำขิงช่วยอะไร
น้ำขิงน้ำนม
เราต้องเดี๋ยวนะขอถามนิดนึงเราต้องบำรุงน้ำนมตั้งแต่กี่เดือน
แต่ละโรงพยาบาลเนี่ยจะ brief เรื่องน้ำนมมันไม่เหมือนกันอย่าง BNH อ่ะเขาจะซีเรียสมากเขาอยากให้ลูกได้รับน้ำนมแม่ตั้งแต่แบบเกิดถึง1ขวบเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็กระตุ้นได้เลยตั้งแต่เริ่มตั้งครรภ์ได้เลยน้ำขิงอะไรก็ได้ที่ทำด้วยขิงกินเข้าไปเลยเนี่ยน้ำนมจะช่วยให้น้ำนมแบบมาเร็วขึ้น
ใครมีเคล็ดลับมาแนะนำคุณแม่มือใหม่ก็สามารถคอมเมนต์ให้ความรู้ให้คำแนะนำมาด้วยนะคะแล้วก็เดี๋ยวพอคลอดหรือพอท้องใหญ่ขึ้นก็อาจจะได้มาเยี่ยมใบเตยกับพี่แมนอีกรอบนึง
ทั้งหมด
นักแสดงพักผ่อนเรียบร้อยแล้วค่ะ
ตื่นแล้วงี้หน้าตาเหมือนใครมากกว่ากัน
ตอนนี้มันมีหลายคำถามมากเดี๋ยวก็คุณปู่คุณย่าเหมือนพี่อะไรอย่างเงี้ยเหมือนใบเตยเหมือนใคร
เหมือนใครหนูเหมือนใคร
ดังไปไหนอะลูก
เบบี้เบบี้ดีมากแม่ เก่งมากได้แล้วค่ะ
ปิดคลิปแล้วดีกว่าก็ตอนนี้เวทมนต์ก็เริ่มงอแงแล้วนะคะสำหรับช่างแป้งของแป้ง EP นี้ขอไปหัดทดลองเลี้ยงเด็กก่อนนะคะ บ๊ายบาย บ๊ายบาย บ๊ายบายสิ